Good morning เด้อสบายดีตอนเช้าพ่อแม่พี่น้อง ห้าวแต่เช้าขนาด สิบโมงสิบเอ็ดโมงคนยังบ่ตื่นวันเสาร์อาทิตย์ตัวเองตื่นแต่เช้าพุ่นน่ะ เอา อย่าได้หยุดมื้อนี้เล่นหมดมื้อโลด แงน อยากได้คักอยากอยากได้แน่ อย่าได้เสาร์มื้อนี้นั่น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 โอ้ยเอาขึ้นเอาขึ้น เอาขึ้น สวัสดีฮอดมื้อแลงนี้ลมจากกี่เทื่อบ่หั่นนะ ยังบ่มีคนใดตอนเช้าปานนี้นะลูกชายหันตื่นแต่เช้า บ่ได้ไปโรงเรียนแต่ตื่นแต่เจ็ดโมงเช้าพุ่นน่ะจะมันซาด เอ๊ะ เบิ่งแหม เมื่อคืนนี้ก็ซั่วจะได้นอนตีหนึ่งพุ่น เอาขี่เข้าไป ค่อยๆอ้ายนะค่อยๆเอาออกแล้วมันล้มเยอะจังไหนชนะล้มหัวแตกได
บ่ล้ม
บ่ล้มจังไหนล้มแล้วหัวแตกลงได้หันไหนบ่ล้มจังไหน ค่อยๆเด้อ ค่อยๆเด้ออ้ายเด้อ
บ่ล้มดอก
เออบ่ล้มดอกหั่นล่ะ บ่ล้มดอกแต่ว่าค่อยๆบ่ล้มดอกหั่นน่ะ ค่อยๆได้อุนัส ค่อยๆได้ อากาศมื้อนี้ดีคักอากาศมื้อนี้นะ แดดส่องไปหมดเลยอากาศดีขนาด พุ่นน่ะ วันเสาร์อาทิตย์นี้เขายังบ่ตื่นแล้ววันหยุดเขาเจ้าน่ะเขาเจ้าก็นอนพักผ่อนเต็มที่แล้ว นอนพักผ่อนเต็มที่แล้ว แต่ว่าลูกเจ้าของนี่ติ วันเสาร์อาทิตย์ก็บ่เว้นบ่ว่างเจ็ดโมงเช้าอย่างเดียว <laughs> ไปยังไป อากาศดีค่ะเจ้าผู้เฒ่าผู้แก่ก็พากันตื่นแต่เช้าย่างออกกำลังกาย <laughs> เล่นเต็มที่โลดลูก ส่วนเด็กเล่นนี่เป็นของอ้ายผู้เดียว เป็นของอ้ายผู้เดียว เล่นเต็มที่เลย <laughs> ระวังเด้อมันต่ำเด้อ สามมือนี่ก็คือจะเก่งขนาดแหละ
Let's go.
Let's go there นะ ใส่หมวกแล้วบัดนี้
Sí.
อืม อืมเอาใส่นี่ใส่นี่แม่พาแม่บอก
No, no, no.
อืมอืม เอาใส่ลุ่มคุณแม่คางคุณแม่ <laughs> ได้บ่เนาะเนาะเอาใส่ลงลุ่มพุ้นคางพุ่นน่ะเออได้อยู่แล้วบ่สลัดอยู่เนาะ <laughs> ก็บ่แพงได้ราคานี้ก็ได้ สามสิบเก้าวันละสี่สิบเก้านี่แหละอืม หมวกเขามันเปียกก็จะไปจับมันซะละบ่ลูกมันเปียกน่ะ
เขา
มันเปียกลูกน้ำหมอกลงน่ะ น้ำหมอกลง มันหนาวแล้วลูกเราไปจับมันเนอะไปไป อย่าไปจับมันยังวะ มี Facebook มีอินสตาแกรมให้พร้อมอยู่ข้างหลัง <laughs> บาดนี้บาดจะคนจินอนง่ายนะ หมดมื้อละเล่นจังซี่แล้วก็ นอนก็แอะแล่แล้วล่ะ แล้วก็จะได้เอาอัน รถเข็นเด้รถเข็นออกบัดนี้นะ มีอันนึงมาแล้วก็จะได้เล่นอันนึงแล้วก็จะได้เซาเล่นรถเข็นอุนัดบ่ไปข้างนอกได้ รถได้ขนาดลูกรถได้ บ่ไปได้แม่เมือได้สินะนี่นี่นี่ นี่ลุกขึ้นลุกขึ้นเดี๋ยวนี้ <laughs> บ่ไปได้รถมาได้หันไดแม่พาเมือได้ลูก ลุกขึ้นบ่ไปแม่พาเมือได้แม่พาเมือนะเอาขึ้นเทิงได้ อุนัดบ่ไปได้ลูกบ่ไปได้มาเดี๋ยวนี้เลย ไปเมือซะนะ รถจีมาหนนะลงมา เอาลงพี่นะอุนัดลงค่อยพี่นะลงค่อยมาเอาลงค่อยมา อุนัด เฮ้ เฮ้มาเดี๋ยวนี้เลย เบน มาพี่เกี่ยวมาเกี่ยวมา โน โนบวนแต่ยา เออเบนเออเอายามาซะนะ ยามา เอายังไม่พาเมื่อไหร่ อืม เอาลงมาลงค่อยมาลงค่อยมาลงค่อยมามาพี่มาพี่มาพี่ เก็บมาเก็บมาเก็บมา เฮ้ย ไป นี่มีความสุขคนละพ่อแม่พี่น้อง ไปแล้วเด้อฝากคลิปไว้ซ้ำนี้ละมื้อนี้นะมาให้เบิ่งเอามาให้ชมกันแต่เช้า ผู้ใดมักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด กดหยัง กดหยังลูก น่ะกดหยัง บ่สนแล้วไปละละมื้อนี้นะ ผู้ใดมักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อ
No, yo.
กดหยังเกาะ
ติดตาม
กดติดตามห้ามบ่เบิ่งหน้าได้ไปละมื้อนี้นะบ๊ายบายสบายดีเด้อ